อะไรเนี่ยอัจฉริยะตัวแทนของมนุษย์ที่เพิ่งลืมตาตื่นขึ้นมา
หมื่นเผ่าพันธุ์รุกราน ความเดิมตอนที่แล้ว
ก็โดนพวกนั้นฆ่าซะแล้ว นั่นนะสิทั้งๆที่พวกเขาคืออนาคตของเราแท้ๆแนวหน้าก็กำลังจะแย่แนวหลังที่กำลังชุบเลี้ยงอัจฉริยะก็โดนฆ่าอีกแต่พวกเขาเป็นถึงสุดยอดมนุษย์ที่สุดในยุคนี้แล้วนะถ้าขนาดนี้ยังโดนฆ่าแล้วใครจะช่วยเหลือได้อีกแล้วนะ
อัจฉริยะในชาตินี้ลืมตาตื่นขึ้นมาก่อนกำหนด ไม่ไหวแน่ต่อให้เราวิ่งไปช่วยทุกตระกูลก็คงช่วยได้ไม่หมด แทนที่จะไล่แก้ปัญหาเฉพาะจุด ไปไล่แก้ปัญหาที่ต้นเหตุคงจะดีกว่าสินะ จูเทียน พาฉันไปที่ทะเลทรายทางตอนเหนือ เราจะให้ห้าอัจฉริยะล่อพวกนักฆ่าทั้งหมดมารวมตัวกันที่นั่น จากนั้นพวกเรา จะกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก ชูเทียนไปที่สุสานฮั่นก่อน ณที่สุสานฮั่น บรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ฮั่นจงลุกขึ้นมาเถิด คนรุ่นใหม่กำลังวิงวอนต่อความยิ่งใหญ่ของพวกท่าน ท่านจักรพรรดิฮั่นอู่ตี้ ท่านแม่ทัพเว่ยชิง ท่านหัวชี่ปิ้ง ผู้ใดที่มันกล้าหยามแผ่นดินของเรา ย่อมต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาด แม้มันจะอยู่ในสวรรค์วิมานใด
การเรียกวิญญาณระดับความสามารถ 3 วิญญาณที่เรียกอัญเชิญได้แล้ว 10 ล้านดวงวิญญาณแห่งต้าชิน 20 ล้านดวงวิญญาณแห่งต้าฮั่น คุณสมบัติวิญญาณที่เรียกมาจะไม่ตายหรือสูญสลาย หากไม่ได้เกิดการตรงข้ามเงื่อนไขกฎการสูญสลาย วิญญาณที่ถูกเรียกจะสามารถฟื้นคืนชีพได้ไม่จำกัด เงื่อนไขการสูญสลาย วิญญาณจะสูญสลายหายไปหากโดนฆ่าแบบพริบตาเดียวติดต่อกันภายใน 1 นาที เงื่อนไขในการอัปเกรดความสามารถต้องการวิญญาณ40 ล้านดวง สามารถเรียกโดยใช้ 1,130 ล้าน5แสนพลังงานหินต้นกำเนิด
เหล่าทหารวิญญาณนับ20 ล้านดวงจงฟังข้า พวกเจ้าจงมุ่งหน้าสู่ทะเลทรายทางตอนเหนือเพื่อต่อสู้กับพวกต่างดาว ใกล้จะได้เวลาที่ห้าอัจฉริยะจะปรากฏตัวออกมาแล้ว อสุรา อเวจีปฐพีระดับสูงสุด อี สำนักงานสืบสวนความสามารถพิเศษ
เขาคนนั้นมาแล้วอสุราผู้ลึกลับ พลังอสุราครั้งนี้แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อนไม่รู้กี่เท่าคงไม่ใช่ว่าเขากลายเป็นปีศาจไปแล้วหรอกนะ เราต้องรีบรายงานให้กองทัพทราบโดยด่วนตอนนี้เขาอยู่ในทะเลทรายทางตอนเหนือ
เรียงแถวหน้าหลังจัดกระบวนทัพซ้ายขวา ธาตุทั้ง10ราศีทั้ง12ใช้สายฟ้าเป็นตัวกระตุ้นใช้หิมะเป็นตัวแช่แข็ง แผนภูมิสวรรค์ใช้สายฟ้าเป็นสัญญาณใช้ความหนาวเย็นเป็นตัวเยือกแข็ง กลางวันแยกท้องฟ้าหนาวเหน็บเป็นร้อยทานปิดผนึกแผ่นดิน ธาตุแห่งพลังดาบเหนือเปลวเพลิงลุกโชน เสริมพลังล้านเท่าครอบคลุมพื้นที่ร้อยลี้วางค่ายกลกลยุทธ์เปิด เดี๋ยวนะทำไมถึงมีพลังค่ายกลมหาศาลมาจากทางทิศเดียวกันอีกแล้วล่ะ หรือว่าจะเป็นฝีมือของนักวางค่ายกลที่ติดบอร์ดก่อนหน้านี้โถ่เอ้ยพลังของฉันหมดก่อนมองอะไรไม่ได้แล้ว ดวงวิญญาณนักรบของชาวฮั่น จงใช้การฆ่าล้างพวกต่างเผ่าเป็นการชูเกียรติของชาวฮั่น โดนทับได้ นี่มัน บ้าอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ นั่นมันเหล่าดวงวิญญาณฉันไม่เคยสัมผัสถึงพลังวิญญาณที่เข้มข้นขนาดนี้มาก่อนเลย นอกจากจะมีอสุราผู้ลึกลับกับผู้วางค่ายกลที่ลึกลับแล้วตรงนั้นยังมีผู้อัญเชิญดวงวิญญาณที่แข็งแกร่งอยู่ด้วยงั้นเหรอ บรรยากาศพลังรอบนั้นแข็งแกร่งกว่าที่ครั้งที่แล้วไปสำรวจเจอก่อนหน้านี้หลายเท่า ขณะนี้มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์สิบอันดับของเราแล้วละ หากต้องจัด ระดับก็คงได้แค่พูดว่า ระดับเทพ ระดับเทพเหรอจะบอกว่ามีผู้แข็งแกร่งระดับเทพ3คนปรากฏตัวที่ทะเลทรายทางเหนือพร้อมกันเนี่ยนะนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกแล้วนะ ใช่เราต้องรีบรายงานไปที่หน่วยงานสูงสุดของกองทัพ คำสาปต้องห้ามธาตุแสงสอนทัพ100ชั้น เอ๊ะฉันเพิ่งจะหลับตาเองนะนี่เช้าแล้วเหรอ เดี๋ยวซินี่มัน4 ทุ่มอยู่เลยไม่ใช่เหรอเกิดอะไรขึ้นมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยดูข่าวสิดูข่าว ข่าวใหญ่เกิดปรากฏการณ์ผู้แข็งแกร่งระดับเทพ4คนรวมตัวกันที่ทะเลทรายตอนเหนือแห่งเป้ยจิงกองทัพอากาศในแผ่นดินใหญ่กำลังส่งเครื่องบินรบไปตรวจสอบดู เอ้ยบ้าดิระดับเทพเหรอบ้าจริงดิไม่เคยได้ยินระดับนี้มาก่อนเลยหรือว่าแสงสว่างวันนี้จะเป็นฝีมือใน4คนนี้นะ หรือว่านี่จะคือความหวังอันสูงสุดของพวกเราชาวตะวันออก กองทัพบกก็กำลังจะมาด้วยแสดงว่าปัญหาใหญ่เลยสินะ ศูนย์กลางแผ่นดินใหญ่ด้านหน้า เร็วเข้าเร็วเข้ามุ่งหน้าไปยังทะเลทรายทางตะวันตกเฉียงเหนือ ผู้บัญชาการจากตรงนี้ไปถึงที่นั่นเร็วสุดก็ต้องใช้ระยะเวลา1 ชั่วโมงครับ จะว่าพูดทำไมอีกเล่าทำไมทำแล้วมันเร็วขึ้นก็รีบทำไป500,000หมาป่าเหล็ก500,000วัวเหล็กเผา วานอนยักษ์คลั่งล้านตัวคชสารศึกล้านตัว รวมตัว ข่าวด่วนสำหรับคลื่นสัตว์อสูรทั้งสี่ทิศของดินแดนตะวันตกเฉียงเหนือกำลังปั่นป่วน คาดว่าพวกมันกำลังออกจากรังและมุ่งหน้าไปยังทะเลทรายทางตอนเหนือ จากเท่าที่ตรวจสอบคิดว่าจะเป็นฝีมือของผู้ใช้พลังควบคุมสัตว์อสูรระดับเทพอีกคน อะไรเนี่ย ที่ทะเลทรายทางตอนเหนือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จู่ๆก็มีระดับเทพ5คนปรากฏตัว ไม่เคยจะได้ยินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแฮะ จะว่าไปสมัยก่อนเมืองของเราก็ถูกพวกสัตว์โจมตีเป็นประจำนะ แต่ช่วงหลังมานี้รู้สึกจะไม่มีเลย พอพูดแบบนี้เรื่องก็คงกระจ่างชัดแล้วล่ะ
ณที่โรงงานผลิตยา พี่เราดูข่าวนี้สิจำตอนที่พวกเราเจอฝูงหมาป่าโจมตีที่ทะเลทรายเหนือได้ไหมอะ เฉินเลี่ยนอี้ ชูเสี่ยวหนาน ผู้ชายที่ทำให้หมาป่าหมื่นตัวเชื่องจะลืมไปได้ยังไงกันล่ะ หรือว่าคราวนี้ก็เป็นเขาอีก แต่ว่าถ้าใช่เขาจริงๆแสดงว่าเขาเก่งกว่าที่เราคิดหลายร้อยเท่าเลยนะเนี่ย ณที่ศูนย์รวบรวมวัสดุ อสุรางั้นเหรอ ผู้ฝึกสัตว์อสูรา ไม่ว่าจะคิดไปทางไหนทำไมฉันก็นึกถึงแต่หน้าของหมอนั่นตลอดเลยนะ หรือว่าจะเป็นหนานจืออิงจริงๆอะ จางหยวน ณที่ตระกูลหานแห่งทะเลตะวันออก อัจฉริยะหลานชางคง ไม่ว่ายังไงก็ต้องไปพบผู้ฝึกสัตว์อสูรคนนั้นให้ได้สักครั้ง ณที่ตระกูลจูเกอในแผ่นดินใหญ่ สามารถแปรธาตุเป็นคำสาปได้ระดับสูงสุดขนาดนี้ต้องไปให้ถึง นี่คือโอกาสทองของตระกูลฉันแล้วล่ะ อัจฉริยะจูเก๋อยวน ตระกูลส่วนยวน ตระกูลห่วง ตระกูลยี่ ตระกูลสวี เสียงดังขนาดนี้นอกจากพวกต่างเผ่าพันธุ์แล้ว ก็น่าจะดึงดูดเหล่าอัจฉริยะจากทั่วทุกมุมโลกมาได้พอดี ถือโอกาสนี้เพิ่มพลังให้พวกเขาหมดเลยแล้วกันนะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือแค่ต้องไล่ฆ่าล้างพวกมัน ณที่แผ่นดินใหญ่ ห่วงชวนอัจฉริยะแห่งตระกูลห่วง ห่วงชวนผู้นี้ต้องมาตายที่นี่เหรอ ไม่มีทางเสียหรอก เข้ามาเลยไอ้พวกหมาเวร แกพลาดแล้วที่มาดูถูกฉันนะ อะเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหนีไปไหนเกิดอะไรขึ้นนะ มา ได้เวลาเตรียมพร้อมแล้วล่ะพวกแก วันนี้จะเป็นตายของพวกแกทั้งหมด <laughs> ในที่สุดก็มาถึงชนบทสักทีนะ เหล่าสัตว์อสูร เหล่าวิญญาณ
ได้เวลาเปิดศึกมหาสงครามพร้อมกับฉันแล้ว โอ้โห จบแล้วนะครับไปยังกันบ้างนะครับสนุกกันหรือเปล่าโอ้โหสำหรับตอนนี้เดือด เดือดมากพระเอกเราคือรวมพลละไม่ไหวละจะกำจัดแม่งให้หมดเลยนะครับรวมพลและรอบนี้คือเอาจริงแล้วนะครับโอ้โห สุดยอดอะกองทัพที่แบบเก็บสะสมมาตั้งนานได้เวลาออกศึกสักทีเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหตอนที่21บอกเลยเดือดมากสำหรับตอนต่อไปที่ผมไม่ต้องพูดเลยเดือดจริงๆนะครับสำหรับตอนนี้เป็นยังไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าเนี่ยครับผมสนุกมากๆขอคนละ1ไลค์คนละ1ติดตามคนละ1แชร์ผมมาด้วยในสำหรับมังงะเรื่องนี้ผมก็ใครที่ชอบมากๆกดไลค์ผมเยอะๆด้วยนี่ครับผมก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในพากย์มังงะเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นๆที่จะลงในอนาคตนั่นเองนะครับเอาและก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณรับชมมากเลยนะครับใครที่อยากอ่านก่อนใครเหมือนเดิมผมทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้ description แล้วนะครับผม เอาและสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมากเลยเจอกันในคลิปหน้าว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ